จังหวะนี้เพื่อนเราโดนกดยับยับเลยนะครับ แล้วก็บินมาใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ เก็บมาได้สอง kill นะครับ แล้วจังหวะนี้บินรวบไปเลยครับ อีกสองตัวนะครับ แล้วบินรวบไว้ไปครับ เรียบร้อยครับ โคตรแรงนะครับ แล้วจังหวะนี้บินไปอีกหนึ่งทีนะครับ รวบไปสองตัวนะครับ เราไม่ได้ kill เลยนะครับช็อตนี้แล้วไม่เป็นไรครับ บินบวกล้อเลี้ยวไปเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วยังไงครับแวนจังหวะนี้ยังไงครับ บินสองไปเลยครับ แล้วกด skill หนึ่ง skill สองเก็บแวนมาได้นะครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว rov ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมาเล่น Zata นะครับ เน็ตหลุดนะครับ แล้วโดนเลือกตัวให้อัตโนมัตินะครับ แล้วเลือก Zata มาไม่ว่านะครับ เอาพันนิดมาให้เราด้วยนะครับโหแล้วทีนี้ก็เล่นยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็น flicker นี่บอกเลยนะครับ ว่าเล่นง่ายจัดเลยนะครับ แต่เป็นพันนิดนี่สิครับ เล่นยังไงนะครับทีเนี้ย ก็เล่นกันไปครับ สู้กันไปครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับ ก็เพิ่งมาจับเกมนี้เกมแรกเลยนะครับซีซั่นที่แล้วก็ไม่ได้จับเลยนะครับ และจังหวะนี้เพื่อนเราโดนกดยับยับไปนะครับ แล้วเราบินไปครับ แล้วรวบไปสองตัวนะครับ ได้มาสอง kill นะครับ เพื่อนเราได้หนึ่ง kill แล้วจังหวะนี้แฟน flicker เข้ามาครับ เราต้องถอยนะครับ แล้วโดนยุ้ยหั่นเกือบตายเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ ต้อง warp กลับบ้านไปเอาเลือดก่อนครับ นี่ครับ เราไม่มี flicker นะครับ เสียอย่างหนึ่งนะครับ ธรรมดาครับ ไม่มี flicker เล่นยากจริงครับ Zata ขนาดมีบางทียังเล่นยากเลยนะครับ แล้วเกมนี้เป็นพันนิดด้วยนะครับ โอ้โหโคตรจะปวดเลยครับ ดีนะครับ ยังเลือกเลน mage ให้เรานะครับ เราก็เล่นได้ทุกเลนแหละครับ ไม่เป็นไรครับ ไป gank กันที่เลนบนครับ จังหวะนี้ยังไงครับ เพื่อนจะบวกหรือเปล่า ถ้าเพื่อนบวกเราก็พร้อมบินใส่เลยนะครับ แล้วจังหวะนี้บินไปแบบตรงๆแล้วนะครับ แล้วรอเลี้ยวไม่ตายด้วยนะครับ บินแค่สาม stack นะครับ จังหวะนี้กลัวฝั่งตรงข้ามออกไปทันนะครับ ถ้ามี flicker ยังไงก็รวบได้นะครับช็อตเมื่อกี้เราไม่มี flicker นะครับ เสียดายมากนะครับ เกมนี้ก็โดนเลือกตัวให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เราไปเลือกพันนิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วจังหวะนี้ไบร์ทบวกกับเพื่อนอยู่ที่เลนล่างนะครับ เราเข้าไปช่วยนะครับ แล้วไงครับเอนโซ เอนโซจะกวดเราให้ได้เลยนะครับ แล้วไบร์ทเก็บเพื่อนเราคาป้อมมาเลยครับช็อตนี้เราก็มากันป้อมให้เพื่อนนะครับ เราไปกันป้อมให้เพื่อนครับยังไงครับไบร์ทจะเอาหรือเปล่าเลือดเหลือแค่นี้ก็สวยดีครับ บินไปเลยครับ และจังหวะนี้ก็เก็บไบร์ทมาได้นะครับ ก็จังหวะนี้ก็บินสวยจัดเลยครับ นี่ครับ ได้ฟาร์มก็เอาฟาร์มมาก็ต้องทำให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าเอาฟาร์มคีปป่าไปครับไหนๆก็เอามาแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้โดนล้อเลี้ยวดักนะครับ อื้อหือมันแสบจริงๆนะครับ โดนดักพุ่มนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ เกิดมาแล้วก็เคลียร์ creep เลยครับ ป้อมก็เกือบแตกแล้วนะครับ เหลือครึ่งหลอดนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับเอามังกรยังอยู่ เดินมาเช็คมังกรให้เพื่อนนะครับ ก็กลับไปเคลียร์ creep ที่เลนกลางครับ แหมแล้วยุ้ย หมันเขี้ยวนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เข้าไปเอาในป้อมนะครับ เราพยายามบินห่างๆนะครับ ในป้อมเราไม่สู้นะครับสู้ไม่ไหวนะครับ กลับมาเอาเลือดใหม่ครับ ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเล่น Zata ulti เรารีไวอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มันเล่นได้หรือเปล่านะครับเกมนี้ก็จับมาแบบงงๆเลยนะครับโดนเลือกให้อัตโนมัติ แต่เราก็เล่นได้นะครับ ถึงจะไม่ได้เล่นนานแต่เราก็พอมีฝีมืออยู่นะครับ นี่อวยตัวเองหน่อยหนึ่งนะครับ จังหวะนี้แวนเลือดเหลือน้อยครับยังไงครับขอหนึ่งทีครับ แล้วบินไปครับแล้วได้ไหมแหวนเข้าป่าก่อนนะครับแล้วไม่ได้ด้วยนะครับแล้วน่าจะตายฟรีครับช็อตนี้ เรียบร้อยครับตายฟรีไปครับ นี่แหละครับธรรมดาครับเราไม่มี flicker ส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละครับ เราไม่เป็นไรครับถึงไม่มี flicker แต่มันก็จะเล่นยากอย่างนี้นะครับ เหนื่อยใจเลยครับเกมนี้โอ้โห อย่างดีนะครับเลือกตัวที่มันพอพอเล่นได้นะครับ แต่จังหวะนี้ไบร์ทยังไงครับ เราเตรียมบินเลยครับแล้วช็อตนี้ประมาทนะครับไม่ได้บินนะครับแล้วบินไปครับ เราเกือบตายนะครับเราประมาทไบร์ทนะครับเราเลยไม่กด ulti นะครับช็อตเมื่อกี้นี้ เราเกือบตายแทนนะครับ นี่ครับฟาร์มไปครับฟาร์มไป เอามาแล้วเอามาให้เป็นประโยชน์นะครับพันนิด ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เคลียร์ creep ไปครับแล้วเล่นบนยังไงครับเพื่อนเราโดนโคดอีกแล้วนะครับต้องไปช่วยเพื่อนให้ไวเลยครับ ulti เลยสี่วิครับ ยังไงเพื่อนใจเย็นแล้วบินไปครับจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมรวบสองโอ้โหแล้วไม่มี flicker นะครับเสียดายจัดเลยนะครับ แต่เพื่อนเราเก็บได้ไหมเรียบร้อยครับเพื่อนเราเก็บได้หมดสองตัวนะครับ แต่เมื่อกี้ถ้าเรามี flicker ไม่ถึงมือเพื่อนแน่นอนครับเรา flicker ไปตามไปเลยนะครับช็อตเมื่อกี้เนี้ยเสียดายจัดเลยนะครับ เพื่อนเราเคลียร์ creep ให้ครับกลับมาเอาเลือดครับ แล้วแวนลอยป้อมอีกแล้วนะครับเลนล่าง ฝั่งตรงข้ามนี่ดันป้อมกันดีจัดเลยนะครับ แล้วยุยอยู่ที่เลนกลางนะครับเคลียร์ creep ไปก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไปเติมเพื่อนนะครับ ยังไงยุ้ยจะเอาเราหรือเปล่านะครับ รอเลยครับ รอบินรอบินรอเพื่อนบวกนะครับเราก็พร้อมบินเสมอครับแล้วจังหวะนี้รอบินครับแล้วรวบไปในป้อมเลยครับแล้วได้มาสองตัวนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราได้ kill หมดเลยนะครับเราก็ได้ assist ไปครับตีป้อมไปครับ แล้วจังหวะนี้รอเลี้ยวมานะครับเราต้องถอยก่อนนะครับตัวเราไม่มี ulti แล้วนะครับ ตัวเรานี่ถ้าไม่มี ulti นี่ก็คือไก่กาเลยนะครับ ต้องถอยก่อนนะครับแล้วยังไงครับเพื่อนเราโดนกดเข้ามารับเพื่อนทีนึงนะครับแล้วเพื่อนเราเกือบตายครับ แล้ว ulti เรามาสองวินะครับยังไงครับขอทีเดียวครับแล้วบินไปครับบินรวบล้อเลี้ยวไปเลยครับเรียบร้อยครับเก็บล้อเลี้ยวมาหนึ่งตัวนะครับห้าวครับยังไงอะ เจอเราบินใส่เลยนะครับทำห้าวนะครับ กลับไปรีเลือดครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เร่งให้ถึง หนึ่งพัน subscribe นะครับ อยากได้ หนึ่งพัน subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เราก็มาสู้ตัวเกมต่อนะครับ แล้วยังไงครับไบค์จังหวะนี้ไบค์เรากดเพื่อนเรามานะครับ เราก็ไปช่วยเพื่อนนะครับ ยังไงขอบินหนึ่งทีนะครับแล้วโดน stun นะครับ แล้วบินไม่ได้ด้วยนะครับ เครื่องตกเรียบร้อยครับ เราห้าวเองครับ จังหวะนี้ บินไปแล้วเครื่องตกนะครับ ปีกหักครับปีกหัก แล้วเกิดมาจังหวะนี้เลนกลางเรานัวเนียจัดเลยนะครับ เพื่อนเราโดนบวกยับยับเลยนะครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนครับ จังหวะนี้ก็รอบินเลยครับ แล้วบินไปครับ จังหวะนี้ยังไง ตกเครื่องอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นนานก็จะประมาณนี้นะครับ ปีกหักครับ ปีกหักแล้วไบค์กดเราแบบนี้เรียบร้อยครับ ตายอีกแล้วนะครับ เกิดมาปุ๊บตายปั๊บ เอาแล้วครับ เกมเริ่มตึงแล้วครับทีนี้ ตัดมาที่จังหวะนี้เลยครับ จังหวะเมื่อกี้เขาเกิดมาแล้วตายเขินจัดเลยครับ แล้วจังหวะนี้บินไปครับ แล้วรวบสองครับ แล้วได้ยุ้ยมาหนึ่งตัวแล้วตามด้วยแวนครับ แล้วยังไงครับไม่น่ารอดครับ อย่างนี้ครับเก็บได้สองตัวเกิดมาปุ๊บตายปั๊บอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้เราได้คิวนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ แล้วป้อมแตกไปแล้วนะครับ โอ้โห ไม่มี flicker เล่นยากจริงนะครับ จะหนีก็หนีไม่ได้นะครับ บางทีฝั่งตรงข้ามจะตายก็ flicker ตามไปไม่ได้นะครับ โอ้โหหัวจะปวดเลยครับเกมนี้ นี่แหละครับทำใจครับ เอ ไอ ไหนๆก็เลือกมาให้เราแล้ว เราต้องเล่นให้เต็มที่นะครับ แต่จังหวะนี้เราเคลียร์ creep ที่เลนล่างครับ แล้วเพื่อนเราจะบวกเลนกลางอีกแล้วนะครับ รีบเคลียร์ creep แล้วรีบไปเติมเพื่อนให้ไวเลยนะครับ เกมนี้ก็โหหัวจะปวดเลยครับ ไม่ร้องสิฝั่งตรงข้าม ยั่วยวนกวนประสาทนะครับอาจจะไงครับจังหวะนี้แล้วเกมนี้เราจะชนะหรือเปล่านะครับ ตัวเกมเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ อย่าคีบไปครับ แล้วรอเลี้ยวกับแวนมาโหต้องปล่อยป้อมนะครับ ไม่ฝืนนะครับ เล่นไม่ได้แล้วก็ไม่ฝืนครับ อือหือ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบแปดนะครับ สกอร์รวม แล้วรอเพื่อนเกิดนะครับ ไม่กล้าเข้าไปบวกนะครับ แล้วจังหวะนี้บินไปครับกดไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรครับ กดไม่ติดก็ดีนะครับ ถ้าเข้าไปก็อาจจะตายได้นะครับ เคลียร์ creep ไปครับ แล้วป้อมเราจะแตกหมดแล้วนะครับ จังหวะนี้ เหลือแค่สองป้อมเองนะครับ ถ้าแตกหมดนี้จบเลยนะครับ super creep ออกนี่เราตายแน่ๆนะครับ จังหวะนี้บินรวบไปครับ แล้วได้มาหนึ่งตัวนะครับ และจังหวะนี้รอเลี้ยวจะตามไปอีกตัวไหมเหลืออีกทีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ไหวนะครับ แล้วรอเลี้ยวเกิดปวดมากับไบค์นะครับ จังหวะนี้ลิ้นพันเลยนะครับ เราต้องหนีนะครับ ถอยออกมา warp ไกลๆเลยครับ วาร์ปกลับบ้านให้ไวเลยครับ แล้วไบค์มาแบบนี้ไบค์เห็นเราด้วยนะครับโอ้โห แล้วจังหวะนี้บินหนีออกมาครับแล้วจังหวะนี้โดนเอนโซดักอีกแล้วครับ ไม่น่ารอดครับเรียบร้อยครับตายอีกแล้วนะครับ โอ้โหเกมนี้ตายบ่อยจัดนะครับ เอาใหม่ครับ ต้นเกมทรงอย่างนี้ท้ายเกมนี่เราเริ่มแปลกๆแล้วนะครับสกอร์เกมเราก็เริ่มแปลกๆแล้วนะครับ ต้นเกมนี่กดเข่ายับยับเลยนะครับท้ายเกมนี่โดนกดยับเหมือนกันเลยครับ รอครับรอจังหวะครับ เราก็ใจร้อนไปด้วยนะครับแต่อย่างว่านะครับเราไม่มี flicker บางทีมันก็เล่นยากมากนะครับ พี่เพื่อนๆคงรู้ดีนะครับตัวนี้ถ้าไม่มี flicker นั่นนายบินเข้าไปแล้วก็ออกยากเลยนะครับ และจังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ไปครับ แล้วเพื่อนเราเหมือนจะโดนนะครับเลนบนเราต้องรีบตีมังกรนะครับตี Dark Slayer นะครับ นี่ครับรีบตีให้ไวเลยนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามจะมาป่วนทันไหมนะครับจังหวะนี้ขอทีเดียวเพื่อน อย่าเพิ่งล่อมานะครับ แล้วเพื่อนล่อมาแบบนี้ยังไงได้ไหมเพื่อนกด punish ไปแล้ว เรียบร้อยครับนาคอสเราได้มาจังหวะนี้ก็โชคดีไปนะครับถ้าไม่ได้นี่จบเลยนะครับแล้วเราเลี้ยวฟิกติดครับแบบนี้ยังไง เกือบตายนะครับถ้าเราเลี้ยวออกมาได้นี่เราตายแน่นอนครับวาร์ปกลับบ้านให้ไวเลยครับ เกือบตายครับถ้าเราตายช็อตเมื่อกี้จบบ้านแน่ๆเลยนะครับโดนฝั่งตรงข้ามจบนะครับ แล้วจังหวะนี้บินไปครับแล้วได้ไบค์ไหมอีกทีเดียวแล้วไบค์กด ulti ส่วนเรานะครับ แล้วจังหวะนี้เรารอดด้วยนะครับเราได้ไบค์มาหนึ่งตัวครับเป็น kill ของเพื่อนเราไปนะครับ เดี๋ยวคลิปเสร็จแล้วรีบไปเติมเลือดนะครับรอเข้า fight พร้อมเพื่อนนะครับรอเพื่อนเกิดด้วยนะครับ แล้วเหลือหมาตัวเดียวครับช็อตนี้ ถ้าหมาเกิดก็รวมไปได้เลยนะครับแล้วจังหวะนี้หมาเกิดแล้วครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราก็ได้แวนมาหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยครับ มาครับ มารวมจบครับเพื่อน ฝั่งตรงข้ามเหลืออีกสามตัวนะครับจังหวะนี้รีบเคลียร์ creep ให้ไวเลยนะครับ เกมจะพลิกหรือเปล่านะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราได้ไหมเข้าไปเอาลอเลี้ยวนะครับ สองตัวหลักน้องฝั่งตรงข้ามคืออะไรครับ แต่จังหวะนี้บินไปครับรวบไปครับแล้วได้สองตัวเลยนะครับช็อตนี้ แล้วยังไงครับลอเลี้ยวอีกทีเดียวเท่านั้นลอเลี้ยวมีก่อเกิดแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรครับต้องถอยนะเพื่อน แล้วจังหวะนี้ลอเลี้ยวฝืนเล่นต่อครับแล้วเรียบร้อยไปดีครับเก็บมาสี่นะครับ ตรงข้ามตายสี่ตัวแล้วนะครับ แล้วยังไงครับเพื่อน จบได้ไหม ต้องรีบจบบ้านเลยนะครับขืนยื้อนานเราตายแน่นะครับ late game เรายิ่งสู้ไม่ไหวด้วยนะครับแล้วไม่มี flicker เล่นยากครับจังหวะนี้เก็บหมามาหนึ่งตัวครับแล้วเรียบร้อยครับ คลิปตีจบนะครับเกมนี้ก็จบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยจัดเลยนะครับเกมนี้ เรามาดูสกอร์นะครับว่าเกมนี้เราทำไปเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ที่รับชมจนจบ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ไวๆนะครับ จังหวะนี้เราก็มาดูสกอร์เกมกันนะครับ ก็โทรศัพท์ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับในขนาดเร่งความเร็วแล้วนะครับ สำหรับสกอร์เกมนี้เราก็ kill ไป เจ็ดตาย หก assist สิบห้า นะครับ สำหรับเซต item ก็ตามเซต item แนะนำทั่วไปเลยนะครับ สำหรับ damage เกมนี้เราไปดูนะครับว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ damage เกมนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังสู้ damage เออร์ลินไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ